ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมพบรายการ Dead in Game กับผมเดชยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Naruto X Boruto Ninja Vortex กันด้วยนะครับ สำหรับตัวของหัวข้อและเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนตัวของโอบิโตะอุจิฮะนะครับผมร่าง Rampage นะครับผมหรือก็คือร่างคลั่งรักของเรานั่นเองนะครับผมโอบิโตะผู้คลั่งรักนะครับผมทนทรมานไม่ได้กับการที่ต้องเห็นน้องลินโดนฆ่าตายต่อหน้า กับอิทาจิอุจิฮะนะครับผมที่ตอนที่เปิดเกมมามันก็เป็นชื่อนี้เลย แล้วก็ไม่ได้ตั้งเป็นร่างอาคาซุกิด้วยนะครับผมไม่ได้เป็นร่างแสงอุษานะครับผมก็เป็นว่าประมาณนั้นแล้วกันนะ อ่ะโอเค ทีนี้เนื้อหาของเราในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวของหัวข้อตู้ใหม่ที่ได้มาอัพมาในเกมเป็นตู้ล่าสุดก็คือตัวของโอบิโตะกับอิทาจิที่เป็นตู้ต่อจากตัวของ 4.5 ปี Anniversary นะครับว่า 2 ตัวนี้นะครับผมอ่ะเป็นยังไงบ้างนะครับผมการเล่นเป็นยังไง แล้วก็การใช้งานเป็นยังไง ใครดีกว่ากันนะครับผมควรสุ่มไหมหรือว่าเราควรจะข้ามนะครับผม 2 ตัวมีความสามารถยังไงบ้างอะไรยังไง ก็เนื้อหาในคลิปนี้ก็อาจจะยาวนิดนึงนะครับผมแต่ก็ฟังให้จบผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมในการตัดสินใจที่จะเลือกสุ่มแน่นอนนะครับผมโอเคสำหรับโอบิโตะกับอิทาจิตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนว่ามี buff effect ใหม่มาที่ค่อนข้างจะอึกระทึกมากเลยนะครับก็คือสามารถติดสถานะได้พิเศษโอบิโตะครับถ้าเกิดว่า ulti คุณเก็บเกจสีแดงเต็มเนี่ยสามารถติดสถานะใบ้กับศัตรูได้ ต่อให้ศัตรูจะเป็นอมตะหรือการสถานะ ซึ่งอิทาจิก็ทำได้เหมือนกันครับแต่ว่าเป็นในส่วนของการติดมึนงงแทน ซึ่งโอบิโตะเนี่ยมันเขียนว่าสามารถทำ damage เพิ่มเติมได้ ต่อให้ศัตรูจะเป็นสถานะอมตะหรือว่าตัวของใบ้นะครับผมแต่ว่าขึ้นอยู่กับเลเวลด้วยนะครับผมก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าคุณเวล1เนี่ยมันก็ส่งผลแค่วิเดียวหรือว่าทำ damage แค่วิเดียวอะไรแบบเนี้ยผมก็เลยคิดว่ามันก็น่าจะขึ้นอยู่กับเลเวล ulti นะครับผมตัวเกมมันบังคับ mechanic ให้คุณทำ ulti เวลสูงๆแล้วล่ะในยุคนี้นะครับผมโอเค ทีนี้นะครับผมในส่วนของตัวโอบิโตะกับอิทาจิเป็นไงบ้าง เริ่มกันที่โอบิโตะกันก่อนเลยนะสำหรับโอบิโตะนะครับผมต้องขอบอกก่อนว่าโอบิโตะกับอิทาจิทั้ง 2 ตัวนี้นะครับผมมีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งผมมี skill ครบทั้ง 2 ตัวโอบิโตะ limit break บวก2แล้วอิทาจินะครับ limit break บวก1 ulti อิทาจิผมเวล11ด้วยนะโอบิโตะผมเวล1นะครับแต่ก็คือผมเล่นมาแล้วทั้ง 2 ตัวปั้นเสร็จเรียบร้อย ไปลง rank ไปเคลียร์กิจกรรมต่างๆนานาลองเล่นมาหมดทุกอย่างแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาบอกกันให้ในวันนี้ เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นจากประสบการณ์การเล่นของผม แล้วก็การใช้งานนะครับโดยรวมก็เป็นว่ายังไงลองฟังดูสำหรับโอบิโตะนะครับผมในเรื่องของการบุกบ้านก่อนเนาะบุกบ้านนะครับอยู่ในเกณฑ์ระดับSS บวกนะครับผมยังไม่ถึงกับ God นะครับผมเพราะว่าโอบิโตะนะครับผมเป็นตัวละครที่ skill ค่อนข้างจะประมาณว่าไงดีอะไม่มีการ combo แบบต่อเนื่องอ่ะ โอบิโตะเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่ามันทำ skill มาเหมือนทดแทนรุ่น 7อ่ะ เพราะว่าอะไรครับผม1ครับ skill บอลไฟตัวเนี้ยผมให้ความรู้สึกมันเหมือนคล้ายๆกับ skill คำรามของคุรามะมันเป็นวงกว้างกว้างและใหญ่มากคล้ายๆกับ skill คำราม limit break ของรุ่น 7 ที่เพิ่ง rekit มา ส่วนตัวของ skill วิ่งครับ ตัวนี้คือ skill ของรุ่น 7 เป๊ะๆเลยครับผม กดวิ่งปุ๊บเป็นอมตะ แล้วก็จะใช้ตัวเองเป็นตัวละครในการทำ damage ชนศัตรูนะครับผม เหมือนกับ skill วิ่งรุ่น 7 เลย แล้วคุณก็จะวิ่งผ่านสิ่งปลูกสร้างแล้วก็ตัวของกับดักต่างๆ ได้ โดยที่คุณจะไม่โดนมันทำงานเลยนะครับผมก็คือมันจะเป็นตัวของกับดักพัดลมหรืออะไรก็ตามก็คือจะไม่ทำงาน ตัวถ้าเกิดว่าคุณเจอตัวของกับดักดูดนะครับผมหรือว่าตัวของ magnet แม่เหล็กดูดเนี่ยก็เหมือนกับรุ่น 7 ครับ กดวิ่งดูดออกจากตัวของกับดักได้เลย ก็คือวิ่งปลอได้เลยนะครับ เป็น skill ที่ดีมากนะครับผมก็คือ skill ไหนที่มันทำเหมือนกับรุ่น 7 นะครับผมคือมันดีหมดเลยนะครับสำหรับ skill นี้ก็เหมือนกันอีกก็คือตัวของ skill นี้นะครับผมก็คือสามารถที่จะได้รับ buff กันสถานะหากคุณว่า up เป็นเวล8นะครับผมแล้วก็ตัวของ skill ตัด buff อยู่ที่ skill ไฟนะครับผมปลดกับดักอยู่ที่ skill หนามนะก็ตัวของ skill หนามเนี่ยครับผมมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือ ถ้าเกิดคุณอยากจะเล่นใช้งานจริงๆนะครับผมมันควรจะ limit break สักบวก2นะครับเพื่อให้ cooldown มันอยู่ที่ 5 วินาที ในความต่อเนื่องการใช้งาน เพราะว่าเป็นตัวของ skill ในการอมตะเป็น skill หลักนะครับผม skill อมตะของโอบิโตะมี 2 อันคือ skill หนามกับตัวของ skill วิ่งนะครับผมโดยใช้วิ่งเนี่ยใช้ในการหนีใช้การหลบหลีกต่างๆนานาได้อมตะประมาณ 2.5 วินาที เท่ากับ skill ดูดของเกต final นะครับผมแล้วก็ skill หนามนะครับผมก็คือ 2.5 วิเหมือนกันอมตะยาวนานมาก 2 skill นี้ combo กันอมตะได้ 5 วินาทีเท่ากับเกต final เลยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดี อัตราการหลบหลีกของโอบิโตะสูงมากนะครับผมในการไปบุกบ้านนะครับผมก็เหมือนกับกรณีของการบ้านเลยคือศัตรูครับ skill ใส่ตัวละครของเราเนี่ยโดนยากเหมือนกันนะครับผมเหมือนกับเวลาคุณไปบุกบ้านแล้วเจอตัวของมินาโตะสีแดงร่างผีอะนะครับผมแล้ว skill ไม่โดนสักทีแล้วมันเป็นอมตะโอบิโตะให้ความรู้สึกแบบนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวละครของเราที่เป็นตัวไปบุก หรือว่าเอาไปเป็นกรณีของการกันบ้านโอบิโตะครับในส่วนของการกันบ้านเนี่ยอยู่ใน tier ระดับเดียวกับตัวของ ดันโซนะครับผมดันโซนะครับผมใช้ในการกันบ้านเนี่ยอัตราการหลบหลีกมันสูงมากเลยใช่ไหมแถมมีในส่วนของอมตะนะครับผม2 skill ด้วยนะครับผมป่วนมากนะครับผมกดปุ๊บล้าง buff กดปุ๊บตัด buff นะครับผมแล้วก็ skill ช้างก็ถ้าให้เปรียบนะครับผม skill หนามอันนี้จะคล้ายๆกับ skill ช้าง แต่มันประมาณว่ามันสามารถโดนล้างอมตะได้ อันนี้คือข้อเสีย คือมัน skill ในยุคนี้ครับผมมันทำแอนิเมชันอมตะมาน้อยมาก ไม่เหมือนคุรามะ หัวซุซโนโอคุรามะของรุ่น 7 ที่มัน rekit เป็น limit break มานะครับ อันนั้นคือโดนล้างอมตะออกก็ไม่ตาย เพราะมันคือแอนิเมชันอมตะ 100%คือโดนอะไรก็ไม่มีวันตายครับสำหรับไอหัวอันนั้นอ่ะ แต่ของไอตัว skill ที่มันเป็นแอนิเมชันเยอะๆเนี่ย มันเป็นเพียงแค่ buff ครับ คือโดนตัดอมตะออกก็ยังตายได้อยู่ดี skill หนามอันนี้ก็คือโดนตัดอมตะออกก็ยังตายได้อยู่นะครับผม มันเลยเป็นข้อเสีย แต่ว่าที่มันทดแทนคือมันเหมือนกับตัวของโอบิมันเหมือนกับมินาโตะสีแดงร่างผีคืออัตราการหลบหลีกมันสูงมาก skill ป่วนด้วยครับ skill วิ่งนะครับผมชนแล้วลด CP แรงพอๆกับตัวของโมชิกินะครับผมแต่ว่าข้อเสียของโอบิโตะคือในการกันบ้านมันจะยังไม่ป่วนเท่ากับตัวละครในยุคนี้อย่างตัวของโมโมชิกิเพราะว่าการที่มันจะป่วนได้คือมันต้อง limit บวก 3 เท่านั้น เพราะว่าตัวละครกันบ้านที่มันจะเทพๆคือมันลดอมตะตัวของคนที่มาตี มันลดการสถานะตัวที่มาตี เช่นโมชิกิอ่ะกด skill limit break ทีเดียวคืออมตะกันสถานะแล้วนี่แบบไปหมดเลยนะครับผมแต่โอบิโตะจะทำแบบนั้นได้คือมันต้อง limit break บวก3ครับผมเพื่อที่จะลดอมตะกับการสถานะ ถ้าเกิดว่าโอบิโตะนะครับผมโดยสรุปนะ ไปอยู่ในจุดที่ 1 limit break บวก3 2 ulti ขอเวล8นะครับผม ulti เวล8โอบิโตะอยู่ในเกณฑ์ระดับเดียวกับดันโซในการกันบ้านที่เถื่อนมากนะครับผม ใส่ยันตายเกิดก็ได้หรือใส่ยันธรรมดาก็ได้นะครับผมอัตราการหลบหลีกมันสูงมากแบบว่าสูงจริงๆนะไอตัวเนี้ยกับอีกแบบหนึ่งครับผมก็คือ ในส่วนของการบุกบ้านนะครับผมตัวของมันเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือ skill มันเปะปะมันไม่มีการ combo แบบต่อเนื่องเช่นรุ่น7ที่แบบว่าตบงัดขึ้นพุ่งชนแล้วก็ทำการตบต่อแล้วก็ทำให้ล้มต่ออะไรอย่างนี้โอบิโตะมันไม่มีแบบนั้นมันมีแต่ทำ damage เป็นก้อนอ่ะคือแบบว่า skill บอลไฟก็ระเบิดใช่ไหม skill วิ่งก็วิ่งชนนะครับผม skill หนามก็แบบหนามอ่ะคือไม่ได้มีอะไรแบบว่าทำให้มัน combo แบบต่อเนื่องได้นะครับผมมันก็คือแบบว่าเหมือนกับใส่ damage เป็นก้อนๆอ่ะก้อนนี้ปล่อยบอลไฟอันนี้วิ่งชนเอาไว้คอยหลบหลีกแล้วแบบว่าเอาไว้เอาตัวรอดบ้างหรือแบบเอาไว้ชนทำ damage อะไรอย่างนี้ skill หนามก็แทงหนามลงพื้นแล้วก็กระโดดขึ้นฟ้าเอาหนามแทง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 อะไรอย่างนี้เป็น damage คือต้องบอกว่าในปีเนี้ยตัวเกมมันเน้นตัวละครให้เป็นตัวกันบ้านกันซะเยอะครับผมไอ้ skill ของโอบิโตะเซตเนี่ยมันเลยเป็นเซตในส่วนของการกันบ้านซะมากกว่านะครับผมถ้าในการบุกบ้านเนี่ยมันผมให้อยู่ที่ประมาณ7เต็ม10นะครับผมเพราะเนื่องจากการ combo skill ยังไม่ดีเท่าไหร่แต่ถ้าเกิด ulti เวล15กับตัวของ limit break บวก3ได้ก็เป็นอีกผมก็อาจจะให้สักประมาณ9นะครับผมอาจจะให้สัก9นะแต่เรื่องของการกันบ้านครับอันนี้ดีมากผมให้9เต็ม10นะครับผมติดอย่างเดียวคือไม่มีแอนิเมชันอมตะแบบช้างของดันโซถ้ามีแบบนั้นนะคือโอบิโตะตัวนี้จะ god มากครับในส่วนของการกันบ้านแต่ก็ในส่วนของการลด CP ดีมากเพราะทุก skill ของโอบิโตะลด CP ศัตรูได้นะครับถ้าเกิดเจอก็คือ CP หายหวบเลยนะครับผม damage แรงจัดๆครับเป็นตัวสีม่วงโอเคหลบหลีกสูงโดน skill ยากนะครับทั้งตัวของเราไปบุกบ้านเนี่ยก็โดน skill ศัตรูยากเหมือนกันศัตรูตีเราค่อนข้างจะยากเลยตัวของเราไป ตัวของเขามาตีบ้านเรานะครับโอบิโตะกันบ้านก็ดีในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับผม โอเค ก็โอบิโตะเอาไว้ประมาณนี้กันนะในส่วนของการบุกบ้านผมให้อยู่ที่7เต็ม10นะครับถ้าเกิดว่า ulti เวล8ถ้าเกิด ulti เวล15กับ limit break บวก3ได้ผมอาจจะให้อยู่ที่ประมาณ8ถึง9นะครับผมส่วนตัวของกันบ้านนะครับผมก็ limit break บวก3นะครับ ulti เวล8นะครับผมให้ไป9เต็ม10เลยนะครับกันบ้านดีมากๆนะครับผมแต่ว่าบุกบ้านเนี่ยมันต้องพึ่งเลเวล ulti ที่มากกว่านี้สักหน่อยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณ ulti เวล15แล้วก็ limit break บวก3ทั้งบุกบ้านและกันบ้านนะครับมีสิทธิ์9ถึง10 คะแนนเต็มได้เลยคือโอบิโตะมันดีจริงแต่ถามว่าอ่ะเดี๋ยวไว้ตอนจบเรื่องสุ่มไว้ตอนจบต่อมาอิทาจิครับเป็นตัวละครระดับไหนตัวของอิทาจิเนี่ยกันบ้านก็โอเคแต่ว่ามันเป็นตัวบุกบ้านคืออิทาจิต้องบอกก่อนว่ามันเป็นตัวละครตัวปีที่0ของตัวเกมคือตั้งแต่เกมเปิดนะครับจนตัวของจนฉลอง1ปี anniversary จนมาดาระมาเนี่ยมีแค่มาดาระตัวเดียวที่มาล้ม meta อิทาจิคือตลอดตั้งแต่เปิดเกมจนมาถึงตัวของมาดาระนะครับผมอิทาจิเป็นตัวละครที่ครอง meta ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการบุกบ้าน ตี SAM เล่นกิจกรรมต่อให้มันจะไม่ใช่ตัวอีเวนต์ไออิทาจิมันก็เล่นจบได้ครับ แล้วพอมัน re-kit skill ซูซาโนโอที่มันระเบิดวงกว้างอย่างนี้มาครับ SAM ไหนกิจกรรมอะไรก็ตามอิทาจิตีได้หมดจบได้หมดคือเทพเจ้าอันดับหนึ่งของเกมนี้เลยครับในส่วนของปีที่0นะเป็นตัวอันดับหนึ่งของเกมที่แบบว่าไม่มีใครเทียบได้เลย บุกบ้านก็เทพนะครับ กันบ้านก็เกรียนนะครับผมติดช็อตโอ้โห แล้วเมื่อก่อนมันไม่มีการสถานะไง มันมีแค่ชิซึเนะที่อยู่ที่ ulti ด้วยนะครับผม คือแบบว่าเป็นตัวละครที่เกรียนมาก และ re-kit มารอบนี้ไม่ผิดหวังครับผม มันสามารถทำได้แบบเดียวกับเกะ คือ re-kit มาแล้วจบได้ใน2 skill เหมือนกับเกะวันนาลิงนินจา มี skill ดูดแล้วก็ skill ทำ damage นะครับผมตัวของอิทาจินะครับผมสำหรับตัวของ skill นะ skill เนตรใช้แสดงตำแหน่งกับดักแต่หลักๆ คือใช้ดูดได้ กดเนตรปุ๊บก่อนที่ศัตรูจะออกมาจากยันเนี่ยหรือไม่ก็คือคุณเข้าห้องปุ๊บกดดูดทันทีเนี่ยศัตรูจะโดนดูดมาหาคุณติดมึนงงทันที ถ้าศัตรูไม่ทำการมึนงงเขาคือบอกเลยว่าจอดสถานเดียวนะครับผมแล้วก็ skill ซูโนโอเนี่ย มันประมาณว่ายังไงดี ใช้ควบคุมยากในส่วนของการทำ damage ระยะใกล้ มันเหมือนกับ skill ปาคุไนของมินาโตะนะครับผม skill คุไนมินาโตะเนี่ยมันจะปาคุไนไปแล้วก็กลายเป็นร่างแยก 3 อันใช่ไหมครับ แล้วก็ใช้กระสุนกงจักรระยะไกลไอตัวของซูซาโนโอประคำอันเนี้ยนะครับผมก็คล้ายๆกัน ก็คือปาเป็นซูซาโนโอระยะไกล ซึ่งมันจะมีการระเบิดรอบตัวแค่ครั้งเดียวทำให้ศัตรูล้มได้แล้วก็ติดลดเกราะนะครับผมนู่นนี่นั่น ซึ่งตัวของอิทาจิเนี่ยมันเน้นให้กับ skill เก่ามากกว่านะครับก็คือเปลี่ยนตัวของซูซาโนโอนี้ออก แล้วก็มี 2 รูปแบบครับคือใช้พุ่ง ถ้าเกิดใช้พุ่งเนี่ยคุณก็ต้องพลิ้วนิดนึงนะ ตัวของ limit break คุณกับตัวของ skill ดูดก็ต้องใช้แบบต่อเนื่อง คุณดูดมาปุ๊บนะครับผมคุณกด skill ดูดศัตรูมา คุณถอยออกมานิดนึงนะครับคุณกด skill ซูซาโนโอปาปุ๊บแล้วมันก็จะระเบิดใส่ทั้งวงครับตาย แต่ว่ามันต้องพลิ้วนิดนึงนะครับผมแต่อัตราการหลบหลีกของอิทาจิกับวิ่งไวเนี่ยสูงระดับเดียวกับมินาโตะสีม่วง ก็คือมินาโตะร่าง Link Mode เลยนะครับผมคือ ผมไม่เข้าใจเว้ยตัวของอิทาจิกับโอบิโตะรอบเนี่ยคือเกมแม่งยัดวิ่งไวมาเหมือนประชดอ่ะคือรุ่น 7 นะครับตัว skill ใหม่ไม่มีวิ่งไวตัวของโตะแสงไม่มีวิ่งไวใช่ป่ะแล้วคือคนแม่งบ่นว่าทำไมไม่มีวิ่งไวกัน เจอตัวของอิทาจิกับโอบิโตะยัดอัตราการหลบหลีกกับวิ่งไวมาให้เหมือนประชดอ่ะคือวิ่งไวมากครับตัวของอิทาจิแล้วโอบิโตะเองก็วิ่งออกจากพื้นที่ได้อีก คือมันทำมาเหมือนประชดคนเล่นนะครับผมบันไดอ่ะก็ไอตัวเนี้ยคือมันพริ้วอยู่ในระดับหนึ่งซึ่งคุณก็ต้อง control แล้วก็ควบคุม skill การใช้งานมันให้ดีๆ ถ้าเกิดคุณใช้พุ่งก็กด skill ดูดนะครับผมกดพุ่งนะครับผมถอยหลังออกมา แล้วก็กด skill ประคำนะครับปาอัดหน้าแล้วก็ระเบิดตายทั้งวงนะครับผมจบได้ใน 3 skill นี้ส่วนตัวของ skill ดูดนะครับใช้งานง่ายเหมือนกันนะ ดูดศัตรูเข้ามาแถมตัด buff ทันทีนะครับผม cooldown ไวด้วยนะครับผมเป็น skill ที่ perfect มากสำหรับอิทาจิก็คือกลับมาเป็นตัวละคร meta บุกบ้านได้อีกตัวหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเลยนะ แต่ปัญหาของอิทาจิคือ ulti ครับผม Ulti ที่ผมคิดว่าเหมาะกับอิทาจิคือ ulti ซูซาโนโออันเก่า ซึ่งก็คือแบบเดียวกับ Limit Break ในปัจจุบันแหละ เพราะว่ามันสามารถใช้ปาเข้าบ้านได้นะครับ แต่ว่ามันก็ต้อง ulti เวล8ใช่ปะแต่ damage มันก็ไม่ได้ full ในระดับเดียวกับยุคนี้นะครับผมถ้าเกิดเจอตัวละครถึกๆในบ้านในเนี่ย ก็อาจจะไม่ตายนะ แต่คือประเด็นยังไงดีอะ ulti นี้ผมคิดว่ามันค่อนข้างจะ perfect กว่ากับอิทาจิครับ แต่ ulti ใหม่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ ถ้าเกิดคุณทำ ulti ใหม่เวล15 แล้วก็ Limit Break skill บวก3ได้นะครับผม เวลาเข้าบ้านในเนี่ยคุณก็ปาซูโนโอเข้าไปก่อนทิ้งเป็นบ่อไฟไว้นะครับนิดนึงกดเข้าบ้านเนี่ยก็กดในส่วนตัว skill เนตนะครับผมเข้าบ้านปุ๊บกดเนตทันทีเป็นอมตะครับผมมันจะดูดศัตรูเข้ามาหาคุณได้ คล้ายๆกับ skill ดูดของชิซุยนะครับผมเวลาศัตรูเดินมา ก็ใช้ในการขัดจังหวะได้ดี มันจะช่วยทำให้คุณสามารถฆ่าศัตรูได้บางตัวก่อนที่รินจะกด skill อมตะทันอะไรอย่างนี้นะครับผมหรือก็ถ้าเกิดคุณปาไฟไปเนี่ยเวลาที่สมมุติว่าโบรุโตะหรือว่าซากุระกด skill อมตะนะครับไฟบนพื้นเนี่ยมันจะตัดอมตะออก แล้วก่อนที่รินจะกด ulti เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้คุณสามารถฆ่าศัตรูได้นะครับผมมันมีการ combo หรือว่าการใช้งานหลายรูปแบบ ซึ่งตรงนั้นเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกให้ในส่วนของการไกด์ตัวละครว่าเวลาเอาไปเล่นเนี่ยมันต้อง combo อะไรยังไงบ้าง ในการบุกบ้านนะครับผมให้อยู่ที่ประมาณ7เต็ม 10 เหมือนกันอีกนะครับผมเพราะว่าในเรื่องของตัว ulti เนี่ยปัญหาเดียวคือ ulti เลยนะครับผม skill นะครับผมก็ใช้ได้ 2 รูปแบบคือดูดแล้วก็พุ่งนะครับผมออกแล้วก็ซูซโนโอกับอีกอันนึงคือดูดปุ๊บบวกเลยนะครับผมก็คือเอา skill ดาวกระจายมาแบบเป็นสี ดาวกระจายเป็น skill ท่าสีน้ำตาล manipulate นะครับผมซึ่งไม่ใช่สีแดงตัวอุปกรณ์ไกลกันไม่ได้นะครับผมคุณกด skill เนตดูดมาปุ๊บครับคุณกด skill ดาวกระจายอัดตัว ATK คุณสัก 5-6 หมื่นนะครับทีเดียวตายครับผมคือตุยเย่แน่นอน 100% ครับเป็น skill ที่แรงมากที่สุดในเกมในเมื่อก่อนนะปัจจุบันเองก็เป็นอีกหนึ่ง skill ที่แรงมากถึงมันจะเป็น skill 3ดาวก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดบวกกับ link board ATK ในปัจจุบันนะครับผมอิทาจิเองก็สามารถไปถึงจุดที่ skill นี้โดนทีเดียวตายเหมือนกับ skill ดาวกระจายของร่างผีได้นะครับผมก็ไปอยู่ในจุดนั้นได้เหมือนกันเป็นเซต skill ที่ถือว่า combo แรงที่สุดละในตอนนี้สำหรับตัวของอิทาจินะก็ดูดมาปาดาวกระจายนะครับผมแล้วก็ซูซโนโอบ้างอะไรอย่างนี้หรือว่าปาซูโนโอเรียกศัตรูมาก่อนแล้วก็ดูดออกมาดูดมาหาเราแล้วก็ดาวกระจายศัตรูก็ที่ติดรถเกาะอยู่ก็จะโดน damage แบบเต็มๆนะครับ ulti ใช้เป็นซูซโนโอประคำก็ได้หรือว่าจะใช้เป็น ulti อันกับไออันใหม่ก็ได้นะครับผมซึ่งส่วนตัวนะครับผมเชียร์อันมาเก่ามากกว่านะผมรู้สึกว่า ulti เก่ามันใช้งานง่ายและสะดวกกว่านะครับผมคือมันไม่ต้องรีรอจังหวะแบบว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณรอให้ไอเสากางเขนรอบๆตัวมันระเบิดเนี่ยบางทีศัตรูมันกด skill อมตะหรือกดอะไรหนีไปหมดแล้วอะแต่ว่าคือไอ skill ซูซโนโอเนี่ยมันปาปุ๊บระเบิดปั๊บทันทีนะครับผมคือมันต้องหวังกับตัวของ ATK ในตัวละครเรานี่แหละนะว่าถ้าเกิด ATK ตัวอิทาจิเยอะเนี่ยก็ ulti นี้ก็อาจจะใช้ได้บ้างในยุคนี้นะครับผมถึงจะแลกกับการไม่มีอมตะเยอะแยะมากมายนะครับผมประมาณนี้ก็ถ้าเกิดคุณพริ้วในการเล่นอิทาจิครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ในการบุกบ้านได้ดีมากนะครับผมแต่ว่าต้องฝีมือ มากๆในระดับหนึ่งครับ skill มันเป็นเน้น AOE นะครับผมแต่ว่าต้องมีการควบคุมที่ดีด้วยนะครับผมไม่ใช่แบบว่าเหมือนกับโต Final เกต Final หรือแบบว่าเกตวานาลิงนะครับผมที่แบบว่าดูดปุ๊บแล้วก็รอเลยแล้วก็เอาไฟฟ้าปัดหน้าถึกนะครับผมไอ้ skill ซูโซโนโอของจิอันนี้มันไม่ได้แบบว่าใช้งานง่ายแบบนั้น แต่ถ้าเกิดคุณใช้งานเป็นแล้วก็ใช้งานได้ มันก็แรงมากในระดับหนึ่งนะครับผม โอเคสำหรับอิทาจิกับตัวของโอบิโตะนะโอบิโตะนะครับในการบุกบ้านนะครับผมถ้าเกิด limit break บวก3ได้นะครับผมแล้วก็ ulti เวล15หรือว่าเวล8ขึ้นไปนะครับผมบุกบ้าน ulti เวล8ขึ้นไป limit break บวก3ผมให้อยู่ที่8ถึง10นะครับผม8คะแนนนะผมให้8เต็ม10นะครับผมส่วนในเรื่องของการกันบ้านครับถ้าเกิดว่า ulti คุณเวล8 limit break บวก3ครับผมให้อยู่ที่9เต็ม10นะครับผม9เต็ม10ไปเลย ตัวของหลบหลีกสูงมากนะครับผมตัวของการทำ damage กับศัตรูลด CP หนักเหมือนกันกับโอบิเหมือนกับโมโมชิกินะครับผมมีตายเกิดที่ดีเหมือนกันกับดันโซนะครับผมก็คือกดปุ๊บตายเกิดได้ทันทีไม่ต้องรอเกรดแดงเต็มเหมือน ulti ในยุคนี้อย่างเช่นโต Final เกรด Final หรือ ulti รุ่น7อันเก่าที่ต้องรอเกรดแดงเต็มก่อนนะครับผม ตายเกิดได้ทันที ซึ่งที่จริงมันก็ไม่เชิงครับผม ulti โตเกต Final ถ้าเกิดไปกันบ้านเนี่ยมันก็ตายเกิดได้ทันทีเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันได้แค่ครั้งเดียว หลังจากนั้นคือตัวละครต้องกด skill ไปเรื่อยๆจนเกรดแดงมันเต็มเอง แต่ว่าสำหรับตัวละครที่เป็นอย่างเช่นตายเกิดทันทีอย่างดันโซหรือว่าโอบิโตะร่างนี้นะครับผมเวล8ปุ๊บกด ulti ปุ๊บตายเกิดทันที แล้วมันใช้งาน ulti บ่อยด้วยนะครับผมคือแบบว่าเลือดมันแค่ 75%เนี่ยมันก็กด ulti แล้วอ่ะคือมันเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างจะเกรียนมาก หลบหลีกก็สูงด้วยนะครับผมยิ่งเจอกับ ulti เข้าไปหลบหลีกก็เยอะขึ้นไปอีกนะครับผมกันบ้านดี ก็เทียบกันแล้วนะครับผม 2 ตัวนี้เป็นตัวละครบุกบ้าน 1 ตัวกันบ้าน 1 ตัวโอบิโตะเป็นตัวละครกันบ้านที่ดีมากที่เอามาใช้ในการเจอกับ meta ในยุคนี้นะครับผมถ้าถามว่าสู้กับโบรูโตะได้ไหมได้นะครับผมเพราะว่าอะไรถึงมันจะโดนลบอมตะออกแต่อย่างที่ผมบอกครับอัตราการหลบหลีกมันยังสูงอยู่มันก็ยังมีโอกาสในการรอดในตัวของมันเองสูงในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นคือผมว่าคิดว่าในอนาคตตัวเกมมันก็น่าจะออกตัวละครที่เน้นอัตราการหลบหลีกมาเยอะๆอยู่เพราะว่าต่อให้จะเจอ skill ที่มันทะลุ iframe หรือ skill ที่มันลบอมตะได้แต่ถ้าเกิดเจออัตราการหลบหลีกที่สูงนะครับแบบ มินาโตะหรือว่าตัวของโอบิโตะตัวนี้มันก็ skill ไม่โดนอยู่ดีครับผมต่อให้จะทะลุ iframe ได้หรือว่าลบอมตะหายก็ skill ไม่โดนอยู่ดีครับถ้าเกิดเจอ EVA 100% นะครับผมซึ่งโอบิโตะตัวนี้มี EVA อยู่ที่ประมาณ 80% นะครับผมจาก skill อยู่ที่ 50 นะครับผมแล้วก็โบนัสตัวละครเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 23% นะครับผมก็ต้องไปอัพเพิ่มนะประมาณนี้นะครับผมก็รวมๆแล้วคือประมาณ 80 นะครับถ้าเกิดว่าเราไปตีบวกเพิ่มก็อาจจะได้100นะครับผมแบบมินาโตะนะก็คือกันบ้านหนามากๆคือแบบว่ายื้อสุดๆเลยนะครับผมโอบิโตะตัวนี้แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ตัวบุกบ้านเกรียนๆครับอิทาจิเล่นมันมากแต่ว่าก็ต้องพริ้วต้อง step แล้วก็ต้องฝึกให้ชำนาญด้วยนะครับผมไม่ใช่เล่นส่งๆได้นะครับผมก็อัพ skill ให้ตันแล้วก็ไปเล่นนะครับผมแต่ว่าอย่างที่บอกครับข้อเสียคือถ้าอยากจะเล่นจริงๆทั้ง2ตัวนี้ต้อง limit break บวก2ขั้นต่ำครับบวก1ไม่ได้ cooldown นานเกินไป ต้องบวก 2 ทั้งคู่ ulti ไอ Limit Break อิทาจิกับโอบิโตะต้องบวก 2 ทั้งคู่เท่านั้นนะครับถึงจะเอามาแบบว่าไปบุกบ้านได้ ส่วนกันบ้านเนี่ยยังพอหยวนๆได้ในส่วนของตัวโอบิโตะนะครับบวก1บวก0เล่นได้หมดในการกันบ้านนะแต่ถ้าเกิดว่าบุกบ้านจริงๆครับโอบิโตะกับอิทาจิอยากให้บวก 2 เป็นขั้นต่ำถ้าบวก 3 ได้ก็คือ 2 ตัวนี้จะเทพไปเลย ก็เหมือนกับโมชิกิครับลดอมตะลดการสถานะได้ใน skill เดียวก็คือเทพนะครับผมแต่ก็มันต้องใช้ทรัพยากรเยอะ ถ้าเกิดใครไปถึงจุดที่มีทรัพยากรที่ทำให้ตัวละคร 2 ตัวนี้เล่นได้นะครับผม จุดที่ทั้ง 2 ตัวนี้เล่นได้อยู่ที่ระดับไหน อิทาจิครับ ถ้าเกิดเป็น ulti เก่าก็เวล 8 ถ้าเกิดเป็น ulti ใหม่ควรเวล6ถึง8นะครับผม แต่ถ้าเกิดคุณสุ่มได้ ulti ซ้ำ2ใบมันก็ได้เวล 8 แล้วอะคิดว่านะ แล้วก็ตัวของโอบิโตะครับก็ ulti เวล 8 เหมือนกันนะครับผม โดยสรุปคือ ulti ต้องได้ซ้ำ3ใบอ่ะใบหลัก 1 ใบกับใบอัพอีก 2 ใบ ulti นะ ส่วน Limit Break ครับบวก 2 ขั้นต่ำนะครับผมนี่คือจุดที่ 2 ตัวนี้จะเล่นได้โดยสมบูรณ์นะครับผมแต่อิทาจิถ้าเกิดว่าคุณ ulti เวล1ก็เล่นได้เหมือนกันแต่ Limit Break ก็อยากให้บวก 2 อยู่เหมือนเดิมนะครับผมถึงจะเล่นได้โอเค นี่ก็คือสรุปโดยรวมของตัวโอบิโตะกับอิทาจิคำถามข้อสุดท้ายครับใครดีกว่ากันแล้วก็ควรสุ่มไหมหรือข้ามได้นะครับผม สำหรับใครดีกว่ากันนะครับในจุดนี้มันดีคนละแบบ แต่ถ้าเกิดเอาที่การบุกบ้านนะครับผมในส่วนของการบุกบ้านเนี่ยผมคิดว่าโอบิโตะมันดีกว่าตรงที่มันมีโอกาสรอดชีวิตของมันเยอะกว่า อมตะนานกว่า หลบหลีกสูงกว่า ถึงมันจะไม่ได้ combo ต่อเนื่องแบบอิทาจินะครับ แต่ว่า damage มันก็เป็นชุดใหญ่พอที่จะฆ่าศัตรูได้โดยที่ตัวเองไม่ตาย ผมคิดว่าในเรื่องของ ถ้าเกิดบุกบ้านแบบ combo นะ ถ้า combo ก็ต้องอิทาจิครับ ถ้าเกิดเป็นแบบว่าเอา damage เป็นตูมใหญ่ๆ ก็คงจะต้องเป็นโอบิโตะนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า save ชีวิต ถ้าเน้น save ชีวิตอะโอบิโตะดีกว่านะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดเอาจริงๆแล้วมันแยกเป็น 2 อย่างเลยนะ เพราะว่าโอบิโตะมันเป็นตัวกันบ้านครับ มันเด่นในเรื่องของการกันบ้าน เพราะฉะนั้นคือปล่อยมันอยู่ส่วนกันบ้าน ส่วนถ้าเกิดว่าอยากได้ตัวบุกบ้านครับ อิทาจิมันเป็นตัวบุกบ้าน ก็ให้มันอยู่ในส่วนของการบุกบ้านไป โอเค มันดีคนละแบบนะครับ2ตัวนี้ ใครอยากได้บุกบ้านเลือกอิทาจิ อยากได้กันบ้านเลือกโอบิโตะนะครับผม แล้วก็ข้อสุดท้าย ควรสุ่มหรือข้ามได้นะครับผมคำตอบง่ายๆครับข้ามได้นะครับผมไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับผมตัวของ 2 ตัวนี้ไม่ใช่ตัวละคร must have ขนาดนั้น มันแค่ good have ครับ มีก็ดีไม่มีก็ได้นะครับผม ในอนาคตตัวละครแบบโอบิโตะและอิทาจิยังมีมาอีกเยอะนะครับผม แบบตัวของมาดาระกับตัวของ ตัวป้าคางูยะเนี่ย <laughs> แม่คางูยะไปเรียกป้าได้ไงวะเนี่ย แม่คางูยะกับมาดาระเองก็เป็นตัวละครประเภทเดียวกันนะอมตะแล้วก็กันบ้านดีทั้งคู่นะครับผม แต่ก็เห็นไหมมีคางูยะก็มีมาดาระแล้วในอนาคตเองครับตอนปัจจุบันเนี่ยมีโอบิโตะมีอิทาจิใช่ไหมเดี๋ยวในอนาคตมันก็มีตัวอื่นมาทดแทนตัวของ 2 ตัวนี้อยู่อีกอยู่ดีครับผม ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณยังไม่ถูกใจ 2 ตัวนี้จริงๆ หรือยังคิดว่าตัวของ skill มันยังไม่โดนเท่าไหร่เนี่ยคุณรอดู SAM ก่อนก็ได้ ถ้าเกิดคิดว่าทั้ง SAM แล้วก็ทั้ง Round Up ยังไม่ถูกใจอีกก็รอเดือนหน้านะครับผม เพราะว่ามันยังไม่ใช่ตัวละครที่ถือว่าสมบูรณ์ขนาดนั้นนะครับใน 2 ตัวนี้นะครับผม มันยังค่อนข้างต้องใช้ทรัพยากรที่เยอะ มากๆครับกว่ามันจะไปถึงจุดที่มันจะเล่นได้ เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดสำหรับผมแนะนำนะครับข้ามได้เลยข้ามได้เลยนะครับผมไม่มีปัญหาอะไรเลยเพราะมันต้องใช้ทรัพยากรเยอะมากกว่ามันจะเล่นได้ไอ้2ตัวนี้นะครับผมเหมือนกันกับรุ่น 7 แล้วผมคิดว่าในอนาคตผมคิดว่าบันไดมันน่าจะเล่นแบบนี้อีกอะก็คือมันต้องใช้ทรัพยากรเยอะกว่าจะตัวถึงจุดที่ตัวละครเล่นได้อะรุ่น 7 ก็ต้องบวก 2 ถึงจะเล่นได้ ulti ก็ต้องเวล 10ไอโอบิโตะกับอิทาจิเนี่ยก็ต้อง ulti เวล 8 limit break ก็ต้องบวก 2 อีกนะครับผมก็เลยคิดว่าในอนาคตน่าจะมีตัวแบบนี้มาอีกนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูว่า เอ้ย เอาตัวที่มันคุ้มที่สุดอะแบบว่าเฮ้ย skill มันเล่นได้เลย ถึงมันจะแค่บวก 1 หรือบวก 0 อะไรอย่างนี้นะครับผม แต่ 2 ตัวนี้คือมันยังคงบังคับอยู่นะว่าต้องบวก 2 นะครับผม โอเค ก็ทั้งหมดนี้เป็นในส่วนของตัวสรุปประสบการณ์โดยรวมนะครับผม แล้วก็การแนะนำเท่านั้น เป็นเพียงความเห็นส่วนตัวนะครับผมสามารถนำไปประยุกต์และปรับใช้ แล้วก็ไปประกอบการตัดสินใจในการสุ่มได้นะครับผมสำหรับผมคิดว่าข้ามได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากสุ่มเพราะอวยอิทาจินะครับผมลูกรักใครเนี่ยก็สุ่มได้สำหรับผมผมสุ่มหาโอบิโตะนะครับผมก็เก็บ skill ให้ครบแค่นั้นแหละไม่ถึงกับเอามาให้เล่นได้หรอกแค่ ulti ครบแล้วก็ limit break อะไรแค่ skill ครบอะไอสองตัวเนี้ยผมขอแค่ skill ครบผมก็โอเคละไม่ต้องการให้มันถึงกับเล่นได้ เพราะว่าผมมีตัวที่เล่นได้อยู่แล้วใน ID เยอะแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นโบรูโตะหรือว่ารุ่น 7 หรือว่าเกต Final นะครับคือโอเคแล้วไอสองตัวนี้คือขอเก็บสะสม skill ให้ครบก็พอนะครับผมส่วนคนอื่นอยากได้ยังไงก็จัดตามสบาย ขอตัวไปก่อน หายใจไม่ทันสวัสดีนะครับบ๊ายบาย